แต่ว่าหมารอดเหรอ
เส้นทางมารอด
ไม่ค่ะคนเดินได้ค่ะ
ช่องทาง
นั่นช่องทางมารอดจริงๆ โอ้ย
มันเป็นหย่อย
โอ้เยอะนะฮะไม่ใช่น้อยข้างหลังนู่น
ไม่ใช่น้อย
เออไม่ใช่น้อยๆนะนี่
ไร่กว่า
ไม่มากหรอกไม่มากหรอกไร่กว่าเอง
หกร้อยตารางวา
มันแพงนะเนี่ย
แต่ว่าเข้าออกนี่แหละเขาจะทำกิจการอะไร
เขาเขาก็มองว่า คุ้มสำหรับเขา
ไม่ไปไม่มาเลยเนี่ยทางโน้นทางนี้ออกไม่ได้เนี่ยออกได้เปล่าเนี่ย
เป็นไงคุณดู
นี่เรือนี่เรือมะยม
คุณหนู เดินขึ้น
หกร้อยตารางวา ไร่กว่า
เมื่อเดือนมีนาไปเดือนมีนาเหรอคะท่าน
โอ้เจจูเหรอ
ไปเดือนมีนาอะไร
ไปเดือนมีนานั่งรถของ ของอาอาอา ดินเหนียวอ่ะนะ
อ๋อ
ดินเหนียว
อ๋อมาอยู่ที่นี่มาสิงสู่อยู่นี่
ปุ๋ยมาส่งอ่ะ มาถึงที่นี่ตั้งห้าทุ่มเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
มีนาจะไปไหน
แล้วแล้วแล้ว
แกมาบอกแกมาตั้งแต่มีนา
ต่อมา
ไม่ใช่
ไม่ให้มาแล้วนะ
บ่นเขาบ่นหน่อย เขาบ่นหน่อยนี่ไม่ใช่พ่อท่านมา
เดือนสี่แล้วกัน
ดีแล้วอยู่ Santi Asoke นี่
เก้าสิบเอ็ดสิบสอง
บ้านอยู่ในกรุงต้องอยู่ในกรุงนี่แหละ
เขาจะขยายไม่เบาไงนะขยายหลังคา
ในกรุง
ฝนนะคะปัญหาฝนตกเราคุกกันฝนไม่ได้ก็เลยต้องเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมา เดิมทีจะไม่มีหลังคาจะมีแต่
ตอนนี้
ตกลงโซลาร์เซลล์เราได้เช็คดูไหมว่าเป็น มันประหยัดค่าไฟ
ประหยัดค่ะ
อ้าวเข้าดูโรงงาน
ประหยัดค่าไฟ
มาก โอโถง กว้างขวางขึ้นเยอะ
โอ้ยสมบัติเยอะ
กิจกรรมหลักอยู่ข้างนู้นครับ
ฮะ
วีดวีดกราฟ ซ้ายมือครับ
กิจการนี้เป็นการลองนะฮะ
เดี๋ยวเดินไปดูเดี๋ยวเดินไปดู
การหลักคือทำวีดการ
นี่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 
โอ้เขาทำเขียวเนี่ย
โอ้โหแฟลช
โอ้นี่คือกิจกรรมหลัก
ตรงนี้ครับนี่นี่
เข้าไปทำไมเล่า
เขาให้กินเหรอ
อ่าไม่ต้องไปรบกวนเขาหรอก
ไอ้ที่ขวดเล็กๆอ่ะ
ไม่ถูกแดดเลยนั่นน่ะ
มันมีแดดนิดหน่อยฮะนี่นี่
น่าปลูกกันไม่ถูกแดดเลย
นี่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 
ลองวีดการ์ด
โอ้โหนี่ไม่ไม่มีแดดเลย ฮะปลูกยังไงเนี่ยปลูกกันไม่มีแดดเลยแล้วมันก็ขึ้นได้เนาะ
ได้แดดนิดหน่อยก็พอฮะ
โอ้โห
โอ้ลูกเอไม่พูดไม่จาทำอย่างเดียว ลูกเอเรา
โอ้
คนรวย คนรวย คนรวย
รวยเละเนอะ
ครับเละเลย
หนาวนี่ไม่ได้ป่วยนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ป่วยสบายดี
สบายดี
เอาใครจะเก่งนี่เขาบอกหญิงเก่ง หญิงเก่งกล้าเปลี่ยน
ต้องขับรถออกไปรับของเองเลยป่ะ
ก็ก็ไปอยู่
เหรอ
ก็จะเป็นหญิงเก่ง
ปลุกเสกปลุกสื่อ
ผู้ช่วย
อ๋อมีมีมีครับมีมีเด็ก
ระวังนะออกข้างนอกระวังระวัง อย่าลืมใส่มงใส่แมสอะไรต่ออะไรกัน เอาเข้ามาแล้วยุ่งเลยนะ
ห้ามไปรับที่ตลาดกลางกุ้งเด็ดขาด
อย่าไปสมุทรสาครนะ
ตลาดกลางกุ้งห้ามไป
ไม่รับของบริจาค
เขาบอกว่า
ตลาดมหาชัยห้ามไป
คนกาฬสินธุ์
ที่นี่ยุงน่ากลัวกว่าโควิด
คนกาฬสินธุ์บอกไม่ต้อนรับยุพิน
สอแล้วก็ขอแล้วก็จอ สอแล้วก็
ฉันนะหัวอ่านหนังสือนะเล่มขนาดนี้แต่ค่อยๆอ่านตื่นตีหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือเก่งแล้วเหรอ
อะไรมั่ง แบบเช้าเช้าทุกวันเลยค่ะท่าน
เตรียมสอบ
เก่ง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 
สอบเดี๋ยวจูตอนนี้ได้ท็อปแน่
อ่านหนังสือเก่งขึ้น โอ้อ่านหนังสือที่พระสมาธิพุทธเลยเหรอ โอ้โห อ่านสมาธิพุทธเลยนะ เจ้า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  ออกออกขวาเลยออกขวาเลย ทะลุซอย ประสาทเสีย
ประสาทเสียโอ้นั่นไง
โอ้
ฟักข้าว
บักฟัก
ต้นว่าไปไม่เป็นแล้วต้นว่า
บักฟักเขา ถูกคลุมขึ้นไปไหนไม่รอดเลยต้นว่า นี่ทะลุออกนี่เลย โอ้นี่ ปิดข้อปิดปิดข้อ
เดี๋ยวตกท่อ
เดี๋ยวพลุบก็พลุบเข้าไปลงมาในท่อเนาะ
เมืองที่คนตกท่อ ไอ้ เพลงของคาราบาว เมืองที่คนตกท่อกทม แต่ว่าเมื่อก่อนทำท่อมันเยอะ
ผมก็มีก็เหมือนเหมือนกันเนี่ยเหลืออยู่สองสามลูก
โอ้ยเป็นแต่สิโตนด้วย เป็นแต่สิโตนโดดเดี่ยวด้วย ลูกก็น้อยเดียว เป็นแต่สิโตน ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงเลย
มอนี่มอไหนแล้ว โอ้
ลูกพี่ลูกน้องเจ้าโมกค่ะ ลูกของพี่สาวแม่เจ้าโมก
ไม่รู้ ผมไม่รู้
สาวโมกเฮ้ยพี่สาวแม่เจ้าโมก
ใช่ป่ะ
อยู่ที่ไหน
จำได้
อะไรนะเนี่ย
เมื่อก่อนคุยหลับเลยเก่งมากอยู่ในซอยนี้แหละค่ะ
ตอนเป็นเด็ก
เขาจะไปอยู่ในวัดเล่นอยู่ในวัดอยู่แล้วก็ไปช่วยพี่ลงขายร้านยา
ตอนเป็นเด็กอ่ะไม่กลัว
มันช่างพูดช่างเจรจา
ไม่กลัวเลยนะ
เลยอ้วนๆน่ะ
เด็กผู้ชายเนี่ยมันสู้เลยอ่ะ เด็กผู้ชายมีไม้มันก็เอาไม้มาสู้ผู้ชาย
ตะวันไง
กับเจ้าโมกฟ้ากันดิ
โมกจนเฉยๆบ้านล่างแล้ว
เออโมกมันเงียบเงียบเงียบ
อ่าถูกตอนแล้วอ่ะไผ่ไผ่ถูกตอนแล้วอ่ะ
ถูกคุมกำเนิด ถูกคุมกำเนิดเลยเนี่ย บ้านพิชิตไม่ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โห รถกี่คันเนี่ย รถ
ว่ายน้ำกัน
รถกี่คัน สองคันสามคัน
สามคันอัดเข้าไปข้างใน
โอ้โห
บ้านมันชิดนะ
เหยียบเหยียบหญ้าเขา เหยียบหญ้าเขา เหยียบหญ้าเขา โอ้โหอัดไปสามคัน
หญ้าเขาตาย มาไปดีกว่า
อ่าสาธุ
เอาขามา
ดูหลังคาบ้านนี้ฮะ พ่อครับหลังคาบ้าน
โอ้โหหลังคาแบบบาบิโลนเลยนะเนี่ยสวนลอยบาบิโลน
เอาบ้านเจ้าเดือนเออตะวันเดือน
ตะวันเดือน
ตะวันเดือน ฮะ นี่ไงตะวันเดือน ตะวันเดือนนี่
ไม่เชื่อลองเรียกดูดิ ตะวันเดือน
ไหมไหมไหม
ตื่นแล้ว
แกใส่แล้ว
ตื่นแล้ว
โอ้โหกล้วยต้นนี้ไม่เบาเว้ย
โอ้ ออกลูก โอ้ อ้าวสาธุ
โอ้ต้นกล้วยนี่
ต้นกล้วยมีลูกด้วยนะ ติดเจ้าว่านี่
มีเอางอกให้กิน
ซอยไอ อาคารนำโชค
เอ๊ะบรรลืออยู่เนี่ย บรรลือ
เพื่อนเพื่อนช่วยหรือช่วยเพื่อนเพื่อน
เนี่ย
มันอ่านได้หลาย
วังของเขาบรรลือเขาสอน
บรรลือ
เอาคำมาเรียง
บรรลือน้อยใจรัก
เพื่อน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 ช่วย ช่วยเพื่อนเพื่อน
ยังไม่ตื่นมาแต่อยู่ก็ยังไม่ตื่น นี่ต้นโพ
โอ้พันเตจัน
โอ้
เตจันรักต้นโพ
ขึ้นเมื่อวานแล้ว
เมื่อเช้านี่เองบอกคุณ
ต้องอีกชุดหนึ่ง
วันนี้วันอะไรอังคาร อังคารอังคารเป็นสังคมสันติ
นี้ต้องเป็น
โอ้ใครได้สจนะ ที่นี่
ธนาธรเขาบอกเขาจะแลนสไลด์งานนี้
แพ้แลน
แพ้เละเลย
สไลด์ลงทะเลเลย
นั่นแหละเขาจะรู้ตัวมันไม่รู้นะโอ้โห
อัดคลิปบอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยค่ะ
โอ้ระวังรถมาหนึ่งคน
ไม่ยอมแพ้เลยเนาะ แพ้ไม่ได้มันพวกเดียวกับทักษิณพวกแพ้ไม่ได้ อ่านั่นแหละเหมือนกับทำอ่ะเหมือนทำ
บอกว่า
เหมือนเหมือนกับทำอ่ะ
คนไทยยังไม่เปิดใจรับอะไรนะสิ่งใหม่ๆยังไม่ได้
แพ้แพ้โบเดนก็บอกว่า ถูกโกง
สิ่งใหม่ๆยังไม่เปิดใจรับ
ไม่ยอมรับ ความจริงอะไร
ไฟฟ้าตัดมั่งไม่ใช่พวกเราตัดไหมเนี่ย
ฮะ
ไฟฟ้าตัดมั่ง
สงสัย
คำนี้
การไฟฟ้าเหรอ
ไฟฟ้ามาจัดการ
ไฟไฟเขาไง
ไฟฟ้ามาจัดการหมด ดูแวะแวะดูที่เนี่ย
บอกคนไทยได้รับคนกตัญญู
อาจจะดูเป็นสิ่งใหม่สำหรับ
เราจริงๆนะคนไทยไม่รับหรอก โอ้
เปิดยาง เจ๊ ด้วง เจ๊ด้วง เปิดหรือยังเปิดหรือยังร้านนี้ อัตโนมือ
อัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติ เปิดร้านแล้วเดี๋ยวคนจอแจเรา
ดีขึ้นแล้วเหรอคะ
ดีขึ้นแล้วไม่ได้เป็นอะไรมากมายหรอก ลือกันไปโอ้โหเราเหมือนจะตายแล้วอ่ะ ลือออกมา ยังกับเราจะสิ้นชีพแล้วอ่ะ
ร้องห่มร้องไห้
โอ้ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีไหมนะ โอ้โห ทำกันจริงๆเอาไปเอามาเป็นอุตสาหกรรมไม่ใช่เล่นๆ โซเราเนี่ย
แอบตีท้ายครัวพวกนี้
โอ้โหพวกนี้เดี๋ยวดูไปดูไปดูไปดู ไปดูไม่ได้ปิดบังไม่ได้ ไปดู
อะไรกินไม่บอกใครเปล่า
เดี๋ยวมีปิ้งไก่ปิ้งไก่ นะ
เออไม่มีปิ้งไก่นะ
ซุปปิ้งกงปิ้งไก่ป่ะเนี่ย
มีแต่ปิ้งผักค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยนี่นี่การตกเลย
นี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้
กินอยู่ท่านนั่งนั่ง
โอ้อยู่ที่โขง
กำลังกิน
กำลังนั่งทานข้าวอยู่ค่ะ
กินเช้าจริงๆโอ้โห
เดี๋ยวเขาทำงานเดี๋ยวก็ทำงานเจ็ดโมงกว่าแล้วจะไม่จะครึ่งแล้ว
เช้าเลย
มันจะแปดโมงแล้ว
ที่ห้องน้ำสะอาด
ที่นี่ขายอะไรเหรอ
ไม่อาบได้ไงไม่อาบก็ดมเองอ่ะ ถ้าไม่อาบก็ดมเองอ่ะต้องอาบที่
ที่นี่เป็นมีน้ำยา
ไม่อาก็ดมเอง
นี่เป็นมองมองทำงานของกบเดิมนะ
กบไปอยู่โน่นให้ไปทำกับเจ๊เข่ง
อยากกลับมาใช่ไหมอยากกลับสันติมาก
โอ้เอาเธอเอาเธอปล่อยอยู่โน่นน่ะดีแล้วล่ะโอ้โห มันไม่ไหวหรอกผอมแห้งเชียว
ที่นี่มีดีๆกับไก่อยู่แล้ว
อยู่อยู่บ้านล่าง อยากกลับสันติ
พอรู้ว่าพระท่านจะเดินทาง
นี่ไงนี่ไง
เท่านั้นแหละ
ไหนดีๆเปล่า
ที่ดินบ้านร้อยห้าสิบวานวมินทร์
ต้นนี้เลยนั่นเลยโทรมเลยต้นนี้ มันใหญ่
หูกระจง
มันใหญ่ไป
ไม่กระจงแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่หูกระจงแล้วเนี่ย
หูยีราฟ
อ่ามันจะหูยีราฟแล้วเนี่ยหูช้างหูช้าง ต้นอะไรต้นหูช้าง
ปางแก้วสโต
ปางแก้วสโตจำกัดโอ้โหบริษัทปางแก้วสโตจำกัดเลยนะ
ร้านปางโกสแตล
มีเสียงอะไรดังๆ
นั่น ซอยก็เล็กนิดเดียวยังอุตส่าห์มาจอดเรียงคิวกันอยู่เนี่ยโอ้ย เจ้าพระคุณเอ้ย
ยังตกเยี่ยม
ไหน
ตกเยี่ยมอยู่บนชั้นสาม
เหรอ
กับพระแก
โอ้โห
ยังไงตกเยี่ยม ไปเลย
ถูกขังอยู่ข้างบนเหรอ
นี่ไงนี่ไงนายดีดีเสื้อสีเขียว
โอ้
ดีดีนี่ นั่นแหละเพื่อนสามแก๊งนี้เป็นสาม
ตกเยี่ยมไปเลย
อ๋อยกมือ
ดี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 
แน่ๆส่งจูบด้วย
โอ้ย เดี๋ยวเราตกท่อในเมืองเมืองนี้เมืองเมืองตกท่อด้วยโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวตกท่อตามที่เขาชื่อฉายาตกท่อ
นี่ก็ก็มีนี่เหลืองมาอยู่เหมือนกัน
ฉายาเมืองตกท่อ
ถ้าไม่ออกข้างนอกแล้วครับก็ดีกว่าครับ
รถมา
มาแล้ว
ขายอะไรเนี่ย โอ้ย คนขายอุดมสมบูรณ์ดีแท้
เท่าไหร่ถึงสองร้อยได้ยังเนี่ย
ได้ประมาณเจ็ดอ๋อน้ำหนักตัวเหรอยังเลยนะ นี่มันก่อนค่ะโอ้
โอ้ย
เฮ้ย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  โอ้โห ไม่อั้นเลยพริกอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห
ไม่ไม่ไม่
กำลังจะมาบิณฑบาต
อ๋อเดี๋ยว
โอ้โหเอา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 รับหน่อย
เอา
สาธุสาธุ
ท่าน
มาบิณฑบาตมาบิณฑบาต
ข้างนอกข้างนอกเขาไม่มีร้านอะไรเปิดนะครับ ไป
ยังไงดีไม่เปิดดีแล้ว โอ้โห ฟันฟันหลงฟันหลอหมดแล้ว โอ้
เดี๋ยวฟังไอ้นั่นอยู่รายการนะคะ
เออดีดูดูดูดีแล้ว
รถลา หมดไฟ
ออกมานี่ก็ รถลา
มาที่เก่า
จะไปไหนเราก็ที่เก่าที่ก็เราอยู่ที่เก่า
ตัวสองตัว โอ้ไม่อยู่ไม่ดังเลยเนี่ย
นี่ล้างมือสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้า ที่คัดกรอง
เดินลอดอยู่ตรงนี้ไม่ต้องวัดไม่ได้ออกไปไหน
ไม่ต้องวัดก็ได้ค่ะ
อ๋อมีเขามีจดจดจดอุณหภูมิด้วยนะ สแกนสแกนไทยชนะด้วย โอ้ยเมื่อกี้ไม่เจอ ไปมาแล้วไปมาแล้วเมื่อกี้
รู้จักฝรั่งเลยดู
โอ้โห ว้า
โอ้ไม่เจอนานครับไม่เจอนาน
ช่วงนี้โควิดเขาห้ามห้ามแตะ
โอ้ใช่ใช่ลืมไปฮะ
ถ่ายทอดสดด้วย
ห้ามแตะ
เป็นบุญของหนู เขาไม่เคยเห็นพ่อมันค่ะเด็กไม่เคยเห็นเลยค่ะ
อ๋อ
เห็นแต่ใน
เดี๋ยวเอาดูเหมือนไหม
ถอดแมสให้ดูหน่อย
ถอดแมสหน่อย
เหมือนในทีวีไหม
เหมือนค่ะ
หลอกกว่าทีวีมันแห้งนี่ของสด
ในทีวีแบบห้าวหาญมากอ่ะชอบมากเลยค่ะ
ออกศึกไง
อยากถ่ายรูปแรงไหม
ดีไม่มีปัญหานะแต่ไม่มีปัญหาเลย หลังไหลไม่มีปัญหา ฮะ ไม่อ๋อไม่ยอกไม่เยอะอะไร แข่งขัน
ตอนนี้ตึง
ฮะ
ตอนนี้ตึงตอนนี้กิจการไปไปไกล ตอนแรกทำเล่นๆสรุปว่าเลิกไปได้แล้วเนี่ย
อ้าวเราเลิกไม่ได้แล้วทำไง
เลิกไม่ได้เลยทำไงตรงนี้ไม่ทำไง
เลิก
ตอนแรกว่ามันจะ คนไทยมันคิดว่ากินอาหารอินเดียเป็น
ฮะ
ตอนนี้พอกินเป็น
ครับ
ครับ
ขอถ่ายรูป
เขาจะถ่ายรูป
มาทางนี้เลยครับ
ชอบความห้าวหาญอ่ะ
นี่ได้เนาะ
ต้องเกียรติไทยเลยนะ
รูปให้มา
เก็บไว้ก่อน
นี่ไง
เลยค่ะ
ที่มันมารันยืนอยู่นี่แหละ
อ้าว
ค่ะเดี๋ยวเราถ่ายกัน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมือจะนี่อยู่หน้า นี่ห้ามอยู่หน้าเนี่ยไม่ไหวบังเขาหมด เอออยู่ข้างๆงั้นน่ะห้ามอยู่หน้าไม่ได้เพราะนั้น บังเขาหมด
คนละสี
คนละสี
อ่า อ่ายิ้มมายิ้มใหญ่
แสดงว่าหน้ากากเลยสิ
ถอดหน้ากากออกเลย เยี่ยม ปัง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 
ลืมค่ะลืมลงมือใหม่ นี่ท่าถ่ายรูปเหรอคะ
ถ้าท่านี้สงวนลิขสิทธิ์นะ สงวนลิขสิทธิ์นะใครไปเอาไม่ได้นะใครเอาไปใช้ไม่ได้ เดี๋ยวไปแชร์กันเอา
โอ้ยหนึ่งฟุต
เจิมร้าน เจิมร้านเจิมร้าน
เจิมร้าน
กำลังเด็กก็อยู่แต่ถอยไม่ได้
โอ้โห
สู้สู้โควิดได้ป่ะ
คนวันนั้นเขานัดผมไปมาเจอที่ร้านครับ
คนรถ
คนก็โอ้ตัวนี้ขายดี
แล้วขายดีเหรอ
ยิ่งต่อไปยิ่งหยุดยิ่งขายดีเลยเพราะเราทำ sterile ด้วยทำแกงถั่ว sterile ส่งออนไลน์ได้หมดเลย
อ๋อส่งออนไลน์ด้วย
ใช่
มันอยู่ได้หลายวัน
เรื่อยเป็นปีเลยฮะ
อยู่ได้เป็นปี
เราแบบ sterile อุณหภูมิร้อยยี่สิบองศา ตั้งแต่ขวด
ทำให้ทำให้
เดี๋ยวนี้ส่งได้ทั่วประเทศไทยนะ
อะไร
จัปาตีแล้วก็แกงถั่ว
คือ sterile
โอ้โหต้มแล้วกินไปได้ทั้งปี
ใช่เพราะว่ามันมี sterile
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเลย
เคยเคยเห็นไหมอยู่ข้างหลังเนี่ยที่มันเป็นมันเป็นถังใหญ่ห้าสิบลิตรห้าสิบลิตรเลยต้มถั่วใหญ่
รสชาติรสชาติจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราบล็อกล็อกสุญญากาศเลยฮะ
อ๋อ
เหมือนเดิมเลย
เคอรี่
อาหารมีแบบใหม่
ตอนนี้ถือว่าโลกของอาหารอินเดียมีทุกอย่างเลย
ใช่
ทุกอย่างเลย
วันนี้มาเรียนค่ะ
ครั้งก่อนที่ปิดเนี่ยเรากับโอ้โหขายดีมากเลยพวกออนไลน์
ดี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 ฝีฝีมือเขาชั้นหนึ่งเนี่ย
โอ้จริงๆอร่อยมากแล้วก็
ดีใช่
ใช้
ฝีมือก็ทำจัปาตีเขาถ้าจัปาตีของกลางดินแล้วก็โอ้โหรับรองอาตมากินห้าแผ่นเป็นอย่างน้อยเลย จริง
ตอนนี้คนคนอินเดียเขายอมรับกันว่า
อ่าจริงจริงฝีมือกลางดินเนี่ยทำจัปาตี
เราได้เปรียบ
ไปถวายอย่างน้อยห้าอย่างน้อยห้าแผ่นฮะอย่างน้อยห้าแผ่นเลยทุกทีเลย แต่เขาไปให้เราไม่ไม่ถึงห้าแผ่นนะ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตถวายสิบเลยนะคะ
เอาเอาอีกแล้วจะไปแล้วเนี่ย
ไปค่ะหลวงปู่โอ้ยประทับใจ
ทีนี้พิเศษเพราะว่าเราให้ลูกค้าจ่ายเงินเองทอนเงินเองทุกอย่างเลย
อ๋อ
จ่ายเองทอนเงินเองเราก็
แล้วแต่จะทอนเหรอ
แล้วแต่จะทอน
ทอน
ดีดีดี
ก็ได้
ใช่
อนุญาตค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหนึ่งไม่ไม่มีแรงงาน
แล้วแต่จะทอน
นี่คือแฟนคลับเลยนะอยากเข้าหาหลวงปู่ค่ะ
ฝึกวางใจไว้ใจคน
เอออาตมา
คนเขาก็บางที
อาตมานี่มันต้อง
มาปุ๊บเขาต่ำเขาเองเขาจ่ายเขาเองทอนเขาเองไปเลยบางทีเขารู้เองคิดเองเอง
ร้านแล้วแต่จะคิด
แล้วแต่คิด
ร้านนี้ใจถึงจริงๆเลยนะ
เราทำบางคนว่าเราก็ฝึกให้คนถือว่าเชื่อใจกันอ่ะ
ดีดีดีสร้างสร้างสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ วัฒนธรรมซื่อสัตย์สุจริตจริงใจ
อันนี้ได้มาจากดานโซล่าเนี่ย
เออ
ขององค์ดามะ
อะ
ดามโซล่าระฆังนู้นน่ะ
มีอีกไหมอันใบใหญ่กว่านี้
ใช่ส่วนพุทธรูปได้มาจากปูเน่
ฝน
ปูเน่ที่อินเดีย
เอ๊ะมาเลยนะมาเจอหลวงปู่ใช่ไหมคะ
พุทธรูป เราไปช่วยดูแลคนป่วยมะเร็งอ่ะแล้วเขาจะให้เงินเราเราบอกว่าเราไม่เอาเงินเราช่วยฟรีเขาก็ไม่รู้อะไรคนเอาพุทธรูปมาให้เราเนี่ยตรงนั้นน่ะ
ฝนฝนให้มันเสียงดัง
จากปูเน่ที่อินเดีย
ฝนฝนแล้วมีเสียงไหม
จะค่ะพอยืนใกล้
โอ้ วงวง
อ่าฝนแสดงว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
จะค่ะพอยืนใกล้อาจารย์จะได้ถ่ายรูป
เบิ้งถ้ามันดูได้เนี่ย
โอ้โห
ได้ มีเทคนิคพิเศษ
มีเป็นพิเศษเดี๋ยว
เคยเขาเคย ท้าประลองฝีมือกันอยู่ที่ ปุรีปุรีฟ้า
มันจะมีแบบ
ฝนไม่เป็นไม่มีเสียงนะ
มันจะมีแบบ
ว่าไงสุขมาศ
อะไรนะพิเศษ
อ่าว่าไงนะพอดีกำลังเดินอยู่ข้างหน้าวัดมีอะไร
ฝนใช่ไหมคะ
มันจะดังหู
อะไรมีอะไรครับ
โอ้
มันต้องดังหู มาละหุ้งละ
Vibration
Vibration ใช่ อันนี้เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์เลยนะ
อ๋อก็กราบได้แต่ว่าไม่ให้ไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้
สร้างคลื่นเนี่ยค่ะไม่วันนี้
หมาหอนแล้วเนี่ย
มีอะไร
ใช่ค่ะใช่
หมาอยู่ไกลๆ
นะ
ได้ได้ทั่วไปกราบได้
เดี๋ยวลองทำดูเลย
เรา
คือมันคือมันมี
โอเค
แปดโมง
เทคนิคอะไรบางอย่างแต่ว่าต้องควรเอาลองทำดูดิ
จะทำแล้วไม่ดัง
บางคนเอ๊ะทำยังไงบางทีเราตอนแรกเราไม่รู้ว่า
เอาสีแดงเอา
สีแดง
ทำยังไง
เอาสีแดงเหรอ
ก็ได้ค่ะ
อ่า
แดงจับ
เอาแดงต้องเคาะแล้วมั้ง
แดงยากกว่านะ แดงยากกว่า
แปดโมงสิบมาศกราบ
นี่นี่เขาดูในมือ
ไหนลองดูลองดิลองดิ
แปดโมง
การหมุนจังหวะหมุนเนี่ยมันจะเกิดสั่นสะเทือน
นี่เขาไม่ยาก โอ
น่าเขาไม่ต้องตี
้
อันนี้ได้มาจากไอ้ดารัมซาร่าขององค์ดามะอยู่ จะมี
เออ
ไม่ขึ้น
ไม่ดัง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
นะ
มันต้องอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ดังไม่ดัง
เกดถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่ดัง
ต้องเคาะก่อนหนึ่งที
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันเคาะยังไม่ดัง
เสียงไม่ขึ้น
ยิ่งเคาะยิ่งไม่ดัง
ดังแล้วดังแล้ว
ที่มันดังเพราะอาศัยเสียงเก่าไง
นั่นไง ดังดังขึ้นดังขึ้น
โอเคโอ้สุดยอดเลยค่ะ
เอามาไว้แล้วที
มีของหลอกเด็กเลย
เขาดันฉันกี่โมงก็ถาม
อ๋อเราว่าไง
เขาดันฉันกี่โมง
ทีมงาน
ครูจะฉันกี่โมงครับ
ทีมงานขอโอกาส
อะไร
นิมนต์พ่อครูโชว์เปิดคลิปสร้างสักหน่อย
เอาสุดแล้วมาแล้วไง
ไปแล้ว
มาถึงสี่
ไปแล้วไปอีกเหรอ ผ้าเสื้อเหรอ
กระเป๋า
เป๋า
เรื่องโควิดเนี่ยอยากให้เขาไป
เอ๊ะทำไมร้านนี้จอแจจังเลย ร้านอื่นไม่เห็นจอแจอย่างนี้เลย
ขึ้นมาแล้วก็รับผิดชอบไม่ไหว
นะ ร้านนี้จอแจจังเลยโอ้ นะ ร้านนี้โอ้โห ลูกค้าเยอะเลยจอแจร้านอื่นไม่เห็นจอแจเท่านี้เลย นะ
ไปอยู่ข้างในได้
โอ้โหในโด่งในโด่ง
อ่าถ่าย อ่ะมันโด่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามถอยจากครับไปครับ หนึ่งสองสาม
เอาเร็ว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 
หลอดไฟมันจ้าไป มันตรงนี้ วันนี้พอดีเลยทำให้
ครับอืม
มัน
มันสะท้อน
มันกลบอ่ามันสะท้อนหลอดไฟมันสะท้อน มันเลยกลบไอ้ตัวอักษร
นายโด่ง
ไม่เขาก็มี
เฮ้ยตกลงถึงร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วยัง
พื้นที่ให้ใช้เลยครับ
ถึงร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วยัง
ลดลงไปสามสิบห้าโลแล้วครับ
ลดไปสามสิบห้าโล
รถสามสิบห้าโล
เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
เหลือประมาณร้อยสิบโล
ร้อยสิบโล ร้อยสิบโล ร้อยสิบโลบวกร้อยสี่สิบห้า มันเลยห้าสิบเอ็ดนะ
เลยครับพ่อท่าน
โอ้โห โอ้ โอ้โห
ไปเรียนไปเรียนไปเรียน
ไม่ต้องคิดอะไรมากเดินอย่างเดียว
กำลังจะไปเรียน โดนบังคับไปเรียนเปล่า
พญาน้อยชมตลาด